เออ มีความเขียวๆนิดนึงนะคะ
นี่
กิน
โหยกิน
กลิ่นฟุ้งเลยอ่ะแค่กลิ่นก็ขึ้นจมูกแล้วอ่ะ
กินแบบฉุนมาก
เย้ ไก่เกาหลี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คาเฟ่เด็กจิ๋วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คาเฟ่เรานะคะจะเสิร์ฟเป็นไก่ทอดค่ะ แล้วก็ไก่ทอดฮะ
เปรี้ยว เปรี้ยว ไก่เกาหลีเหรอคะ
เปรี้ยวไก่ทอดเกาหลีค่ะใครชอบกินบ้าง
เปรี้ยว ไก่ทอดเกาหลีเปรี้ยว
เปรี้ยวอะไรนะมีคนกวนคนนึงอ่ะถ้าเกิดว่าทั่วไปเขาจะเป็นเกาไก่ทอดเกาหลีธรรมดา ก็อาจจะมีรสแบบ spicy หรืออะไรเงี้ยนะ ร้านเราไม่เสิร์ฟแบบนั้น มันมันมันเบไปมัน
ทำไมล่ะคะ
basic ไป
เดทำไมล่ะคะ
อ่า basic ไปเราจะต้องเป็นไก่ทอดเกาหลีพิสดารค่ะ จะมีรสให้หลากหลายมาก เดี๋ยวเราจะจับฉลากกันนะคะ ว่าใครจะได้กินรสอะไรตาตอนจับนี่ให้หลับตาหยิบไปหนึ่งใบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยชอบเห็นชอบเห็นอยู่
อ่า เร็วหยิบไปหนึ่งใบค่ะ
อันหนึ่งใบค่ะ
แล้วก็ปิด
อ่านเลยค่ะ
อ่านเลยเหรอคะ โอเคพิมพ์ได้
อะไรคะ
ถือว่าไม่เลว
เฮ้ยดี
เออไม่
ไม่เลว
จิ้มบ๊วย
แย่มากเพราะว่า
ร้ายนะ
ปลาว่าอร่อย
เพราะว่านักเก็ตของไอ้นี่เขาก็จิ้มน้ำจิ้มบ๊วย
เออ
ไปเลยใบนึงอ่าเลย
อ่า อ่านเลยไอ้ครับอ่าน
ถังขยะ
เฮ้ย
ชาเขียว
เฮ้ยชาเขียวน่าจะโอเค
ผงชาเขียวน่าจะโอเคทำไมอ่านว่าถังขยะลูก
เออ
ให้ป้าไปทุบถังขยะเหรอ อ่ะ
เดี๋ยวโทรมาน้ำโชคไหม
อะไรเอ่ย ตาเหลือก
อย่ามองนะว่า
อะไรอ่ะ โอวันติน
เอ้ย ดีไหมโอ
อี
มันมันเหมือนคาวกับหวานน่ะ
มันไม่เข้ากันมันเป็นไก่ทอดนะคะ
พอได้พอได้อยู่พอได้อยู่
อ่ะ ต่อไปพี่ชาย
ไม่เลวร้ายมาก
พี่สายบอกพี่สายกลัวอะไรนะ
ปลาร้า
<laughs> ได้แน่
อะไรก็ได้ไม่ที่ไม่ใช่ปลาร้า
ตอนแรกกินนี้เลยนะ อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันเดียวสิคะ อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พริกป่น
มันเข้ากันมันเข้ากันมันเข้ากัน
แล้วพี่ชายโทษทีเหอะเมื่อกลางวันสั่งกะเพราไก่ไม่ใส่พริก
โอ้โห
ตายแล้ว
เราได้อะไรนะ
ได้พริกป่น
พริกป่น
พริกป่น
โถ
อ่ะอ่ะแล้วแล้วหนึ่งใบหนึ่งใบ
พี่ตายเรา เป็นคนกินปลาร้าไหมคะ
ก็ก็กินแค่กับส้มตำเฉยๆอ๋อ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
ถือว่ายังกินได้อยู่อ่ะ มารอบแรก
อ่ะ
ออเดอร์แรกนะคะ
น้ำจิ้มบ๊วยถือว่าโอเคมากๆเลย
น้ำจิ้มบ๊วย ไก่ทอดของเราเป็นยังไงบ้าง
ทำไมไม่เอาใส่จานละล่าเลยล่ะคะ
ไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ทั่ว
เลือกดูดิ
นี่น้ำจิ้มบ๊วยนะคะ เราจะมีถุงเขย่าของเรา
ดูไม่น่า
อีกอีกอีก
อา
ค่ะน่ากินถือ่ว่าไม่ได้หนัก ตายเลยครับ
โอเคมา
น่าจะหวานตายก่อนอะ
วางใต้ก่อนมาจิ้ม
อ่ะจิ้มออกมาเลย
โอ้โห ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำบ๊วยโอ้
โอ้ ย
โอ้ยน่ากินอยู่น่ากินอยู่
น่ากินอ่ะชิมเลย
ลองดมก่อนลองดมก่อนลองมากัดเลยนะคะ อ่ะร้อนร้อนจีเลย
ร้อน
ลูกปาก
เสิร์ฟร้อนๆ
อ้าวเจ็บตาเจ็บตาเจ็บตาอ้าวเจ็บตาเจ็บตา
จับตาทำไมอ่ะ
เย้
อร่อยใช่ไหม
เห็นไหม
มันเป็นไก่ทอดของทอดกินกับของน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยอ่ะถือว่าโชคดีไปคนต่อไปคนต่อไปอะไรคะออเดอร์ต่อไป
สั่งเลยค่ะสั่งเลยค่ะอะไรครับของคุณ
ของคุณครับค่ะ
ชาเขียว
หนึ่งสอง
ชาเขียวนะคะ
ชาเขียว
ชาเขียวเราจะใส่ผงไปมันจะไม่ติดใช่ไหม
ขอมีหนักเยอะๆ อืม
เราเลยจะใส่ซอสเกาหลีลงไปนิด
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เพื่อให้มันเหมือนกับว่าเป็นตัวเคลือบอ่า
โห
ครับปกติชอบกินชาเขียวไหม
ชอบ
เออ
ใส่กับนมอ่ะใส่กับนมอร่อย
โหนี่ มันจะอร่อยเปล่าไม่รู้นะมันจะประหลาดไปนิดนึง ไม่ขม
ไม่จริงๆแล้วถ้าเป็นชาเขียวปกติอะโอเคค่ะแต่ว่าถ้ามันเอามาปนกับซอสเกาหลีไม่รู้ว่ารสชาติมันจะแย่ไหมคะ
หืม มันเคลือบมากอ่ะโอ้ my god
เฮ้ยมันเขียวอีกไงครับมูล
ไม่รู้
โอ้
น่ากลัวมาก
เหมือนไก่ไวรัสเลย
กินเลยกินเลย
เหมือนไก่
มากเลยอ่ะ
อี มันกับไก่ที่จมในในไอ้นั่นนะ
สาหร่ายเหรอ
เออสาหร่ายสาหร่าย
เอามันตะไคร่ตะไคร่
ไก่ตะไคร่ตะไคร่เออใช่ตะไคร่ไก่ตะไคร่ เดี๋ยวดูปากครับนะ
เดี๋ยวอร่อยไหม
อืมอร่อยเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไก่ตะไคร่อร่อยมาก
เอ้ย ไก่ตะไคร่
ใช่
รสชาติเป็นไงครับ
ขมๆนิดนึงแต่ก็มีรสชาติไก่
อืมของแพ้คะอะไรคะ
โอวัลติน
โอวัลติน
นี่นะคะคุณคุณถ้าไม่ติดเดี๋ยวเราใส่น้ำเชื่อมลงไปหน่อย โอ้โห ผงโอวัลตินเคลือบแบบสุดขีดมากเลยแพรเฮ้ยน่ากินนะสีสวย
เฮ้ย น่ากินอยู่
แพ้สู้สู้แพ้สู้ตายแพ้ไว้ลายสู้ตายสู้ๆน่าจะอร่อยอยู่นะคะชิมเลย
มาโอวัลตินนะคะโอวัลติน อุ้ยโอวัลตินร่วงค่ะอืมเป็นไงคะ
อร่อย อร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่น่าจะเข้ากันนะ
เป็นไงรสชาติเป็นไงบรรยายหน่อย
นิ่งอะ มันเป็นอะไรค่ะช่วยบอกด้วยค่ะช่วยบอกด้วยค่ะ
มันเป็นอะไร มันไม่แย่ มันไม่แย่แต่ก็ไม่อร่อยเหรอคะ ก็อร่อยนะ
เนี่ยอร่อยเลยนะ
เห็นไหมนี่เมนูร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
เดี๋ยวอันไหนอร่อยสุดเนี่ยเราจะทำเมนูขายในร้านนี้เลยไหม
ใช่อ่ะแล้วไอ้
น้ำจิ้ม
น่าจะอร่อยสุดอันเนี้ย
น้ำจิ้มบ๊วยอร่อยสุด
ไก่
ฮะเหรอ
แล้วค่ะ
แล้วแล้วไก่ตะไคร้อร่อยไก่ตะไคร้อ่ะ
อ่ะไหลไปไหลไปมาพี่ตายอ่ะพี่ตายอ่ะ
กี่ช้อนพี่ทราย
อ๋อครึ่งช้อนได้ไหมคะ
คือมันเผ็ดมากวันนั้นพิมพ์พิมพ์โดนเท่าไหร่นะสิบ
โหไม่เป็นไรพี่ตายเด็กจิ๋วเคยกินมาแล้ว
ใช่
สองอ่ะสอง
มันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ดนะ
พูดจริงมันไม่เผ็ด
เออมันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ด
พี่สายคะหนูแบบมันไม่เผ็ดจนแบบหนูต้องไปบ้วนซิงน้ำตาไหลกินนมเลยอะค่ะ
เรียบร้อย
เหมือนไก่ผงบาร์บีคิวเลย
เออแต่ว่ามันจะเป็นพริกป่นไม่ใช่ผงบาร์บีคิวเอาซ่อมมาเร็ว
พี่ทรายอร่อยแน่ค่ะหนูกินแล้ว
โชคดีมากๆเลยทราย
น้องพิมพ์ดูแบบว่าตื่นเต้นกับพี่ไลมากอยากแกล้งพี่ไลใช่ไหม
อ่ะ
พี่ตายซึ่งไม่กินเผ็ดเลยนะไม่กินเผ็ดเลยเป็นไง
ลุ้นพี่ทรายเร็ว
มิสไซจะร้องไห้
พี่ทรายสู้สู้พี่ทรายสู้สู้พี่ทรายสู้สู้
ก็ ไปแล้วพี่ตายไปแล้ว
ไปแล้ว
พี่ชายตาเหลือก
เป็นคนแรกของคาเฟ่แฟมิลี่ไทย
เร็ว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 
ไปบ้วนปากให้ไปบ้วนปาก
เอาบ้วนบ้วนบ้วนแล้วเร็วทีมคัพเค้กไปอันนึงก่อนแล้วเอาเร็ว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  อ๋อตายแล้ว
พี่ตายเลย ไหวไหมคะพี่แซน
เลยค่ะ
ไหวไหว
มือสั่นเลย
อร่อยไหมพี่ตายบอกก่อนอร่อยไหมของพี่ตายเล็กเราจะเป็นอะไรคะ
นะ ปลาร้าใช่ไหมคะอันนี้เอาจานพี่ชายไปก่อนอ่ะพี่ชายจานประจำตัว
เชฟเชฟของเรา
ล้างล้างให้หมดละอ่ะดมดูก่อนนะ
อ่าเป็นคนเขาเป็นคนกินปลาร้าได้อยู่แล้ว
มันไม่ใช่ถ้ามันแบบว่าอยู่ในสิ่งที่ควรจะอยู่ใช่ไหมแต่นี่มันอยู่ในไก่ทอดมันมัน
เคยกินส้มตำ
ไก่ทอดมันไม่ควรยังไงคะแคมอน
ได้ไหมอ่ะ ไม่รู้สิ
มันควรมันควรมันควร
มันควรเหรอ
เพียวๆไปมากมันไม่ใช่ใช่
มันเพียวไป มันต้องไปนัวนัวกับพวกยำหรือพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แบบมีมะนาวโขก
เออ อืมนี่ค่ะเอาทราย
พี่ชายสู้สู้พี่ชายสู้
เอามาเร็ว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 เชียร์พี่ทรายกันหน่อย
มันคือซอสเกาหลี
อือหืออือหืออือ
อืม
มันคือซอสเกาหลี
หือ
มันอร่อยมันอร่อย
ไม่ทำได้
รสดีใช่ป่ะ
มันดีกว่าที่คิด
อร่อยมาก
อร่อยไหม
เค็มแบบ
เค็มหมอ
เค็มโอ
เอาน้ำเอาน้ำมาเอาน้ำมาให้ทรายหน่อยเร็ว
้ แต่น่าจะดีกว่าพริกป่นนะโอเค
คืนได้ไหมหรือต้องไปคายคืนไม่ได้
<laughs> ตายแล้ว
อะไร พี่ทรายทั้งสองคนไม่ให้เกียรติเชฟเลย
นั่นสิคะ
อ่ารอบต่อไปเดี๋ยวจะให้เลือกจากทางโน้นบ้างพี่ทราย
อ่ะพี่ตายเล็กมาพี่ตายเล็กมา
พี่ทรายยังกินเค้กไม่เลิกนะหายเผ็ดยัง ยังอ่ะ
เราจะมูกหายแดงแล้ว
หายเออใจจมูกดีขึ้นแล้วอ่ะหลับตาเลือก
หลับตาเลยค่ะ
เลือกค่ะ
ได้
ช็อกโกแลต
อ่าเขามีไหมไก่ช็อกโกแลตไก่ทอดช็อกโกแลตเขามีนะ
อ๋อดีดีดี
หยิบเลยหยิบเลย
เอาไหนเอาไหน
อันนี้สิคะโอ้ย
ว้าวซอสเกาหลีค่ะ
ได้เลยนะ
ไม่ซอสเกาหลีไม่เผ็ด
อ๋อ
มันจะหวานหวาน
โอ้ยได้สูตร original
ไอเนี่ยอะไร
เว้ย
วิธี
วาซาบิ
ได้ กินได้ไหมกินได้ไหมวาซาบิ
กินได้ป่ะ
พอได้อยู่
แพรมีอะไรกินไม่ได้บ้างแพรอ่ะหลับตา
จะทั้งปลาไง
มันก็โอเคอยู่
อืม
อาบน้ำปลาเลย มา
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตอ่านี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ชายหน่อยแต่ว่าไม่น่าจะต้องเป็นเท่าไหร่
ช็อกโกแลตของเราคือ
โรเช่
น่าจะอร่อย
แต่วาซาบิอะแย่สุด
วาซาบิแย่สุดเหรอ
ใช่วาซาบิน่าจะแย่สุด วิปครีมอ่ะหลังจากเนี้ยก็ดี
ปลาวาที่พริกป่นกับปลาร้าแย่สุด
นี่ไก่ช็อกโกแลตแบบนี้ก็มีขายจริงนะ
จริงไข่เคลือบช็อกโกแลตอ่ะใช่ไหม
มีไก่
อืม
ไก่ช็อกโกแลตมิ้นท์อะไรนี้ก็มีเนาะ
เคลือบวิปครีมไหมอ่ะ มีไก่เคลือบวิปครีมปะ
ไม่เคยเห็นอ่ะ
ครับเห็นพวกเขาเป็นคนทำ
มาแล้วค่ะ อ่ะมาค่ะพี่ชาย
นี่มันไม่ใช่ไก่จะไข่แล้วนี่คือไก่
ดู ไก่อะไรคะไก่ตกขี้โคลน
น่าจะอร่อย
น่าจะอร่อยหวานหวาน
คราวนี้ไม่ต้องคายนะ
เอออาจจะไม่ต้องขายแล้วทราย เป็นไง ใช้ได้ไหม
อร่อย
เข้ากันไหม
อร่อย
เข้ากันนะ
ใช้ได้
เอ
ใช้ได้ใช้ได้อ่า
อมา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 
โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมคนต่อไป
อ่ะคนต่อไปอ่ะพี่ตายใหญ่มาพี่ตายใหญ่มาอืม
ซอสเกาหลี
หวัดดีอยู่
นี่มันเป็นซอสเกาหลีโดยเฉพาะเลย
เอาเยอะเอาน้อย
เอาหน่อย
เอาพอเหมาะพอเหมาะอ่ะ
ตามใจเชฟเลยค่ะ
เราจะเชฟมา
พอเหมาะ อ่ามาแล้วค่ะ ซอสเกาหลีของพี่ชายค่ะเป็นไง
นี่มาดูพี่ตายกินซอสเกาหลีอร่อยอ้ร่อยเป็นไง
โอ ยยั่วๆเลยซาบิ
เอาแบบฟินฟิน
พี่ชายบอกเมื่อกี้เผ็ดไปแล้วขอดีๆบ้าง
อืม
เป็นไงคะ
เป็นไงเป็นไงเหมือนที่เขาทำบองชองไหมเหมือนไหม
ไม่อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
เย้ อร่อยกว่ากินที่เกาหลีอีกอ่าเพราะแคมูลเป็นคนทำอ่าชาว
อร่อยที่สุด
ชาวเกาหลีฮะ
เดี๋ยวนะคะ หนูขออนุญาตหนีไปก่อนนะคะ
ย่างย่าง
อย่างอ่ะใครต่อไปใครต่อไป
อ่ะใครต่อไป แพรมาแพรใส่ซอสเกาหลีไปนิดนึง
เดี๋ยว เออใส่ซอสเกาหลีให้ก็ได้แต่ต้องใส่วาซาบิด้วยไง
นี
เย่อะๆเลยใส่อืม
เพราะเป็นเป็นตัวเคลือบไม่งั้นเดี๋ยววาซาบิมันไม่ยอมเคลือบเอานิดนึงนิดนึงอ่ะวาซาบิ
อันนี้ก็เยอะแล้วนะ
นี่วาซาบิเป็นก้อนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเขย่าให้มันเข้ากัน
ด้วย
นี่เป็นน้ำวาซาบิ
พี่ตาเป็นไงพี่ตาน่ากินไหม
มันทำมาโชยุเลยอะค่ะ
ฮะอ๋อเออเหมือนเอาวาซาบิไปไปผสมกับโชยุมันจะเป็นน้ำอย่างนี้เออ
อืม
เออมีความเขียวๆนิดนึงนะคะ
นี่
กิน
โอ้ยกิน
กลิ่นฟุ้งเลยอ่ะแค่กลิ่นก็ขึ้นจมูกแล้วอ่ะ
กินแบบฉุนมาก ตาเชิญครับแพร
แพลวน้ำมายังโอเคค่ะแต่
ไม่กินมันแบบว่ารุนแรงเงี้ย
อืมขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ตาเหลือกแล้ว ตาเหลือกแล้ว
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวมันต้องแป๊บหนึ่งมันถึงจะขึ้น ต้องแป๊บหนึ่งมันต้องแป๊บหนึ่ง
ขึ้นยัง
เออ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เอออร่อยขึ้น
เออ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ไหมขึ้นไหม ไม่ขึ้น โอ้เมนูนี้
เดี๋ยวต้อง
work แพรมา
อ่าโอเคเห็นไหมเพราะว่าวาซาบิเขาไปใส่อาหารอะไรมากมายต่อไปคนต่อไปค่ะ อ่าให้แค่นี้
เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
รู้พอแล้วค่ะเปลืองอ่ะไก่ทอดวิปครีมทายซิว่าจะ work ไหม
ขอไอ้นี่ออกก่อน
เอาไก่ด้วยจิ้มอย่างนี้แล้วก็กัดเลย
กัดเลยกัดเลยต้องกัดเลยเออ
ได้เวลาของดีแล้ว
จิ้มอ่ะ อ
อืมอื
ื
ม
ม
อืม
ใจเย็นๆค่ะกินให้สุภาพนิดนึงค่ะ เป็นยังไงคะมันเข้ากันเหรอ
มันเข้ามาหรอครับ
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์เวอร์มาก
คือจะหวานโอ้โห
อ่ะถือว่า work ไหมทำขายได้ไหมครับ
ทำขายได้
ขายได้
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับซื้อคนเดียวหรือเปล่าเออไม่งั้นไม่ทำ
ครับเขาเป็นคนชอบกินวิปครีมอยู่แล้ว
ใช่โอเคคนต่อไป
อ่ะปลาคนต่อไป ไก่ทอดน้ำปลา
ไก่ทอดน้ำปลาไหนน้ำปลาเราอยู่ไหนคะนี่น้ำปลาแท้ตาโลตัสด้วยเทสโก้โลตัส
มันนี่อาจีไปไหนไปไหน
ยายา
เออไม่เอาหนูเกลียดน้ำปลา
กลิ่นอ๋อ
ไปผสมกันถ้า
กลิ่นหึงมาก
หมดแล้วขออีก
อ๋อ
พอแล้ว
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวรอรอรอคนอื่นก่อนนะคะอ่านี่อ๋อดูไม่เห็นนะคะว่ามันมีความแตกต่างไงเพราะว่าน้ำปลามันจะแบบว่าสีไม่มีสีนะคะสีเดียวกับไก่อ่ะ
ดมก่อนไหมดมก่อนไหมไก่
ไม่
กลิ่นไม่
ทอด
ดมกินมาแล้ว
ต้องดมค่ะกลิ่นหึงมากค่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยว เป็นกำลังใจให้
อร่อย
อือหือ
เป็นไง
เฮ้ยอร่อย
อร่อย
อืม
มันเค็มไปเอ้ยอร่อยอร่อยแต่ว่าถ้ามันเค็มน้อยกว่านี้จะอร่อยเลย
อืมกลิ่นแบบนี้
ปลาเขาเกลียดน้ำปลามากหรือว่าปลา
กลิ่นแบบ
โอเคโอเคโอเค
โอเคอยู่เหรอ
อ๋อ
อ่า
ผ่านเลย
รสชาติโอเคแต่กลิ่นไม่โอเค
กินไหม
กินไม่โอเค
หืมปากเหม็นมาก
ไปล้างเลยอ่ะตอนนี้เราเหลือสามซอสถือว่าคนมีสี่มีห้าเนี่ยเอาอะไรสั่งได้เลยเหลือมายองเนสมาม่านมข้นหวาน
เอามายังของมาม่า ออกมาม่า
ออกมา
ของมาม่า
ผงมาม่าใครเอาหมกมาม่าบ้าง
หนู
สามอันโอเคแล้วก็
เอามายอง
หมัดไข่มายองเนสหนึ่งอ่ะแล้วไม่มีใครเอานมข้นหวานเหรอพี่ชาย
หนู พี่ชายคะ
นัชชา นัชชาเอากัน
อ่ะพี่ชายยังไม่ยกมือพี่ชายกินนมข้นหวาน
ผงมาม่ารับรองเข้ากันแน่นอน
ใส่น้ำมันหอมเจียวของมันด้วยนะ
อืม
มันจะอร่อยมันจะหอมมาก
วายวาย
ใช่
วายวายครับไม่เคยกินเลย
เอาไปป่นได้ไหม
อืม
อืมอ่าไก่ผงมาม่าต้องอร่อยแน่นอนอ่ะพิมพ์อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวกินพร้อมกันนี่ของครับด้วยเหรออ่าครับด้วยมา
ไก่ผงมาม่า นี่
ไก่คนพี่ตายเล็กอ่ะ
ครับ แล้วของใครอีก
พี่ตาย
พี่ชาย
น่ากินมาก
อ่า
นี่
นี่ หุยน่ากินมาก
อ่ากินเลยกินเล
อ่ะกินเลยกินเลยแล้วบอกด้วยเป็นยัง
ย
กินก่อนกินก่อน
ไง
อือหือ
อร่อยอยู่แล้วใช่ไหม
อือหืออร่อยมาก
อืมกินสวยๆหน่อยกินสวยๆหน่อยเป็นไง
อร่อยมาก
เข้ากันสุดๆใช่ไหมพี่ชายเป็นไงอร่อยอร่อย
อืม จะปีปี
อ้าวครับบอกเค็มเค็มไปเหรอ
มันรสชาติเหมือนกับไปไหนมาม่าไก่วุ้นเส้น
ผงมามันเป็นผงมาม่านี่นะ
อ่ะอะไรนะนมข้นหวานไม่ใช่
อ่ะต่อไป
มายองเน
เอามายองเนสมายองเนส
ส
มันไม่เคลือบมันข้นมากอาจารย์มาอาจารย์มานี่
โอ้ยไก่ขาว
จะไหวไหมอ่ะ ไม่น่าจะเข้าแล้วลูกเลี่ยนแล้ว
อืม อร่อย
อร่อยเหรอ
น่าจะอร่อยกลิ่นก็หอมเลย
จริงเหรอนึกว่าจะเลี่ยนซะอีกอ่ะต่อไปเมนูคนสุดท้าย
อืมหอมหอม
อ่ามายองเนส
นมข้นหวาน นี่
ชุ่มชุ่ม
ชุ่มๆเลย
นมข้นหวาน
พี่ชายชิม
ไก่อบน้ำผึ้ง
แจ่วน้ำผึ้ง มันจะนมนมอ่ะเราคิดค้นเมนูใหม่ได้หลายอันเลยนะวันนี้
อืม
อือหืออือหืออือหือเป็นไง
เป็นไงคะ
เป็นไง
อืม
เข้าไหม
มันก็เข้ากันนะคะมันไม่ได้แย่เลยอะ
แต่แม่อร่อย
มันอร่อยไม่อร่อยนะเพราะ
อร่อยเหรออร่อย
โอ
ว่ามันหวาน้แล้วก็มีไก่ดี
อ่ะ ดีอ่ะดีสรุปนะคะวันนี้นะคิดค้นเมนูใหม่เพียบเลย
ใครอร่อยสุดใครอร่อยสุด
ผงมาม่า
หนูหนู
ผงมาม่า
ฮะ
พี่ปอนเหรอ
หนู
ตามตอนเกาหลีครับ
อ๋อ ใครใครแย่สุดใครแย่สุด
น้ำปลาร้า
หนู
ฮะ
ปลาร้า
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 นี่คุยไม่ได้เลย
มาจ้ะ อ่ะเดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ ให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายอาจารย์